ตกเลย
เออดาเออดาเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินส้มตำจ้ะ
เนี่ย
พวกดามีทั้งหอยพวกดาส้มตำจ้ะส้มตำพวกดาแซ่บแซ่บจ้ะมามามากินน้ำกันเพื่อนนะเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เงียบแต่ชัดที่โตขี้เงียบแต่จอยมือนี่ มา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 เด้อมาเด้ อตำถาดที่ในห้องตำ
กูเด้เพื่อนกู
เออเร็ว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 
ถาด
เฮ้ยตำถาดเนี่ย
อ่า
ขายเท่าไหร่ดีเนี่ย
นั่นน่ะ
นั่น
มันมันแพงเลยเจ้าว่าแบบนี้มันบ่ได้เลยเอาเย็นดีแท้
อืมแพง มันขาย ฮัลโหลมาเฮีย
อาจับอาจับให้แม่เร็วจับถ่ายอย่างนี้เออจับถ่าย
เอ อ
นี่
Sieht ja gut aus. Papaya
อย่า
ว่าโลกเห็นไหม
Pokpong. Ah, und
ถ่ายดีโอช้า
อืม
อืม
ช้านั่งมานั่ง
Herzen.
เปรี้ยวพอแล้วไหม
มากิน เอาเพราะว่าจะยืนกินเอา
Magst du, magst du Herzen essen?
ยืนกิน เห็นบ้านลูกเดี๋ยว
เปรี้ยว
อืม
เขาจุดนะเขาปะ
ถ่ายเอาเมิดยืนกันละ
Ja. Ein Ei?
นี่เขาเด้อพี่เด้อ
เปรี้ยวพอยัง
Guten Appetit.
เอายัง
เจ้าเปรี้ยวของเขาจ้ะ
แป้งคืน
เอาขอเข่า บ่
Oh, hier ist schön kühl bei euch.
เนี่ย
Das ist
นะ
เออไปลูกจากหน้าที่ลูก
die schöne Seite hier, ja.
ได้ชุน
อืม
ฮะ
ว่าง
Hast du, hast du schon Kaffee?
จาก หน้าที่แล้ว
Was denn?
Coffee hast du schon?
ได้ห้าสิบ
Habe ich zwei Kaffee schon bekommen.
หกสิบแล้ว
นั่น
อ่า
Alles gut.
ฮะ
Ich habe alles.
เอาจาก หนึ่งนะเออ
Dein Mann war sehr lieb zu mir.
เอาอีก
Ne, alles gut.
ส่วนหนึ่ง
เอาวะ
คนเดียวจ้ะ เก
อ๋อปวด
เอากระถินเอามาแกงหน่อยแม่เอ้
เอาเนี่ยเออมา
ปวดแขน
ยจะเอามากินเพื่อนบอกกระถินเอามา
อ่ะฮะ
นี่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 กินเลยเนี่ย
แกงโอ๊ะ
นี่ก็โอ้เพชรสั่งสะสะ
ลุง
So, na dann lass euch das mal schmecken, ne? Wir setzen uns hier ein bisschen.
เนี่ย
Oh, hier ist wesentlich kühler. Wesentlich.
โอ้
แมงวันเลยวะ อือหือ
Kann man hier schon aushalten.
เอา
เขาได้เพื่อน TikTok แล้ว
ไป
ใช่ไหมยางถือ
เธออะไรนั่นแหละ
อ่ะ
หนาหนูติลูก
เธอก็ TikTok กับลูกเธอสิ
เอา
ยางมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
Trinkst du mein Weizen hier, Joy?
ตัดเองเลย
ฮะ
Trinkst du mein Weizen?
ให้ได้แค่นี้ ว้าว
มีหอยมีปลา
Ja, du kannst
มีกุ้ง มาเด้อจ้ะหน้าตับ
Links trinken weg.
ตับหัวใจลูก
เอาว่าสวยไหมพี่
ฮัลโหล
Aber nicht das
ชิ้น
นี่ เยอะ
Weizenbier ist viel zu schade für dich.
จอย
เปรี้ยวอ่ะ
จอยเป็นคนแก้วได้ละ
อ่ะฟัง ฟังฟัง
จอย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้ร้านไปเก็บอ่า
Ja,
นี่แล้ว
customer holen Glas ไปโอ้ยเบี้ยมีอะไรจุด
นะ
จอย
นั่นให้ร้านไปเอาให้เพื่อนกิน
Der geht
ร้านไปเอาเลยเห็นไหมเอาพี่เอาก่อน
เอายังเอ้ย
บ่ละละละ
ไม่ไม่
จะเอายัง
แก้วจ้ะ
พี่เอาก่อน ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาร้านไปเอาแล้วร้านไปเอาแก้วแล้วไม่
ร้านร้านมาเอา เอายังหน่อยแก้วเอายัง
ไม่ร้านไปเอาแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันไม่ยังห่าง
เอาแล้ว จะได้ช่วยกัน อืม
Ah,
เอาที่จุดจะกินน้ำจะสุกะ
เอาบ่กินไป
เอาเผ็ดเนาะ
เพชร เอาจริงดิมันเพชรกินเบียร์ไม่ไม่เข้ากันเนาะ
ลองเบิ่งกันแล้ว
อืม
เพชรนี่กินเบียร์ไม่เข้า
Selters oder
อื ม
แต่กินไวน์เข้า
äh, äh, mit Sprudel oder ohne Sprudel?
กัน
มันคือน้อยใจทั้งที่มาหาเสียเนาะ
ต่างกันนะ เบียร์ไม่ไม่เข้าเผ็ดแต่ไวน์อ่ะเข้า
Oder Sprudel? Mit Sprudel.
เอาอันเออเอาใส่ตู้เออตู้เย็นไปเบียร์
แมงวันบัดโอ้ย
เบียร์ยังไม่ได้เข้าเลยเดี๋ยวให้ลูกไปเอาเข้าพี่ลี่เอาเบียร์เข้าตู้เย็นเลยนะลูกเด้อ
เรียบสวย
บ่แม่นนี่แม่เอามาให้เพื่อนไปแซ่บ้าน
เคยแซ่แล้วแล้ว เคยแซ่แล้ว
เอาแล้วจะเอาก้อนพี่เอาก้อนพี่เลย
แต่ว่าเออ
ก็เพชรเอาเลยเอาเลย
แต่คืนนี่มันเอาอันเบียร์อันบ่เย็นพากันมากินกัน
เอาเอาเอา อืม
อืมเอาลงไปเอาลงไป
อืม
อืม
เอาเลย
เมาน้ำ
เอาเลย
น้ำเมื่อเลย
เมาดิ เอาเลย
โอ้ย
อืม
อยากไปแต่งหน้าอีก
เอาไปไปไว้ละ
อีฟ้าสชมิงเขียนนะ
ไปถ้าปากแดงไม่ไว้ยังคักไว้
ยัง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 
ไง
ตอนนี้เริ่มเสร็จท้องเลยเด้อ
เดี๋ยวไปถ่ายอยู่พุ่น
อืม
ไปถ่ายรูปด้วยสวนแบบนี้
เริ่มเสร็จท้องเลยเด้อเริ่มเลยเด้ออืม
ติ๊กตอกมากเสร็จละไป
เออลูกอยากลูกฉันอยากทำ TikTok เธอ
อืมเอาเอาลิกก็เล่นบอก
สองมือล่ะ
แม่ไม่ให้เล่นแล้ว
ติ๊กตอก
ท่านได้ลง
TikTok เพราะเล่นเลยไม่เรียน
เพราะว่ามันโหลด
หนูให้เลิกเล่น ถ้านั้นติด
เอาคลิปพากันเอาคลิป